กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำ ร่วมกับจังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินโครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศ ณ คลองบางคู จังหวัดลพบุรี ระยะทาง สิบจุดแปด กิโลเมตร โดยได้กำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางการไหลของน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายน้ำ และการกักเก็บน้ำของแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้เพียงพอต่อความต้องการ ยังประโยชน์ให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืน
จากงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เลยทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้ให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้สึกในการรักสิ่งแวดล้อมรักคูคลองของตัวเอง ผมเชื่อว่าจะทำประโยชน์มากกว่างบประมาณที่ได้อีกอีกหลายเท่าตัวครับ
คืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศ กรมทรัพยากรน้ำ